โอ้สวัสดีครับเจ้าป่า รีแอคชั่น นะ จะมา รีแอคชั่น Star Wars Ahsoka นะฮะ ไม่ต้องพูดเยอะ เราไป รีแอคชั่น พร้อมๆกันเลยนะครับ
It's been a while.
โอ้
Things have changed.
ซาบรีน ซาบินเรน
I started hearing whispers
ลูคัสฟิล์ม
about Thrawn's return as heir to the Empire.
โอ้ อืม <laughs> นาย พลโทรนนะครับผมยี่สิบสามสิงหาคมนะ
We have to prepare for the worst.
มีละครพม่าด้วย
The Jedi fell a long time ago. There aren't many left.
อุ้ย lightsaber ว่ะ อืม นะใช้ lightsaber ซาบีน
Perhaps it is time to begin again.
Ahsoka, original series streaming August twenty-third.
นักรบ กบฏคนนอกเจไดนะครับผม Disney Plus สามสิบวิ <laughs> ปล่อยมาสั้น ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ อีกประมาณสัก สอง เดือนครึ่ง ก็จะได้ดูกันแล้ว แล้วจะไปดูตัวอย่างอีกทีนะครับ
It's been a while.
ซาบรีน
As heir to the Empire.
นายพลโทรนนะฮะ ยี่สิบ สามสิงหาคมเป็นมือขวา
We have to prepare for the worst.
มือใกล้ชิดของพา ทินนะครับผม
The Jedi fell a long time ago. There aren't many left.
แล้วก็ใช้ lightsaber ซาบินเรนนะใน Rebels
Perhaps it is time to begin again.
คือนอก ลัทธิเจไดละนะครับผม อาโซก้า
Ahsoka, original series streaming August twenty-third.
เนี่ยใครจำกันได้นะครับผมเขาเธอ
Ahsoka,
ออกจากลัทธิเจไดละอืมแล้วก็คล้ายๆโรนินนะฮะไปพเนจรเล่ร่อนไปแล้วก็ใช้วิชาที่เธอเคยฝึกเนี่ย ก็คอยปกป้อง ปกป้องในวิถีทางของเธอเองที่ไม่ได้ขึ้นกับลัทธิเจไดละเป็นคนนอกอืมนะครับอยู่เป็นคนนอกกฎหมายอืมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็ตามล่าเธอด้วยนะครับฝั่ง Empire ฝั่ง Empire ตามล่าเธออยู่นอกลัทธิเจไดแล้วเธอเป็นใครอ่ะอืมนะ <laughs> เธอรอดจาก Order หกสิบหก นะเธอเหมือนกับ Obi-Wan นะฮะอืมนะครับผมแต่ Obi-Wan อ่ะอยู่ในลัทธิเจได <laughs> แต่อันนี้ออกไปละลาออกนะครับผมแล้วก็ต้องคอยปกป้องอะไรเงี้ยผมว่าน่าสนใจมากเลยเพราะว่าในหนังอ่ะไม่เคยเล่าแล้วซีรีส์อันนี้อ่ะเป็นซีรีส์เต็มๆของ Ahsoka เลยนะยี่สิบสามสิงหาคมนี้ดูกันได้นะครับผมใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูตอนอื่นได้นะที่นี่ตอนนี้เลยครับ